มาแล้วครับปลั๊กไฟรุ่นใหม่นะครับ ของยี่ห้อ Panasi นะครับผม มีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน จะมี สาม ช่อง สี่ ช่อง แล้วก็ ห้า ช่องนะครับ รุ่นนี้มี USB ให้ สอง ช่อง สวิตช์เปิดปิด แยกกันชัดเจนนะครับ ใช้งานง่ายจะเปิดจะใช้ตรงไหนก็เปิดปิดได้เลยนะครับผม ตัวนี้มีมอกนะครับที่สำคัญแกนเช็คตรงนี้ได้เลย แล้วก็เป็นขาเสียบกับเต้าเสียบเป็นสามขานะครับ ก็คือเป็นสายไฟแล้วก็มีสายกราวสายดินนะครับ ให้ในตัว รุ่นสามช่องจะมีสามเมตรห้าเมตรนะครับ แล้วก็สี่ช่องจะมีสามเมตรห้าเมตร แล้วก็สิบเมตร เช่นเดียวกันนะครับ รุ่นห้าช่องก็จะมีสามเมตรห้าเมตรสิบเมตรนะครับผม รุ่นที่เป็น USB เนี่ย จะรวมห้าช่องก็คือรวมของ USB ด้วยนะครับ อ่า สาม สี่เต้าที่เป็นเสียบปลั๊กแล้วก็อีกหนึ่งช่องก็จะเป็นของ USB นะครับผม ตัวนี้สินค้าที่ร้านมีเรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมสั่งเข้ามาในตะกร้าได้เลยครับผม พร้อมส่งครับ